APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านยกกระชับปรับรูปหน้าและเลเซอร์ขนอันดับหนึ่งของประเทศ ฉลองความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 กับการเปิดสาขาที่ 48 ณ ศูนย์การค้า เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแค โดยภายในปี 2567 มีการตั้งเป้าหมายที่จะขยายสาขาทั่วประเทศไทย เพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จ 30 ปี และเป็นการตอกย้ำการเป็นอันดับหนึ่งด้านความงามที่ครบวงจร โดยการบริหารงานโดยแพทย์หญิงนันทพัฒน์สุภาพันชาติ ผู้บุกเบิกการใช้สารลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยคนแรกของประเทศไทย และคนแรกของ Southeast Asia และนอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ยังมีความรู้และความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี สามารถยืนยันจากรางวัลการันตีต่างๆ มากมาย ทั้งในระดับประเทศและระดับสากลค่ะ
สาขาการเปิดสาขาที่เดอะมอลล์สาขานี้นะคะก็คือจริงๆแล้วให้เป็นจุดประสงค์คือให้บริการลูกค้าในโซนของฝั่งตะวันตกมากขึ้นนะคะเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยก็จะมีลูกค้าจากทางต่างจังหวัดมาเยอะนะคะก็คือในฝั่งธนก็จะได้มีเพิ่มมากขึ้นเพราะเดิมมีสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็มีสาขาที่ตรงคริสตัลราชพฤกษ์ที่เป็นตรงนนทบุรีอยู่แล้วเปิดตรงนี้เพื่อเป็นการรองรับลูกค้าบริเวณฝั่งตะวันตกมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับสาขาเห็นบอกว่าเป็นในลักษณะของ wellness การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วย
ใช่ค่ะจริงๆ
มีบริการอะไรบ้างคะ
ค่ะการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัยของที่สาขานี้นะคะจะมีให้บริการเป็นการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำนะคะแล้วก็เป็นการ ให้ดูแลโดยผ่านเครื่องมือที่ในเรื่องของปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะจะเป็นตัวนั้นมากกว่าค่ะถ้าเป็นเครื่องค่ะ
สำหรับที่ สำหรับที่นี่ก็คือว่าจะมีจุดเด่นหรือนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรใหม่มาให้ทางผู้ใช้บริการได้รับบริการกันบ้างอะคะ
นวัตกรรมใหม่ๆของที่สาขานี้นะคะก็จะเป็นตัว body นะคะก็คือการกำจัดไขมันด้วยความเย็นนะคะที่มี Cool Sculpting ที่มีให้บริการที่สาขานี้นะคะแล้วก็เป็น lifting นะคะ lifting ที่เป็นเครื่องนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องไม่ว่าจะเป็น Morpheus หรือว่าเป็นพวก Ulthera Thermage พวกนี้ค่ะใช่มีให้บริการที่สาขานี้ค่ะ
สำหรับการเปิดสาขาเนี้ยค่ะเราเจาะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ APEX ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกค้าไหนบ้างอะคะ
ค่ะจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายของเราอะค่ะก็คือจริงๆแล้วเน้นย้ำตั้งแต่ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะเป็นนักศึกษานะคะก็คือเราจะมีให้บริการก็คือไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของฉีดหน้าใสนะคะซึ่งนักศึกษาก็จะมีราคาสำหรับนักศึกษาได้ด้วยแล้วก็ในกลุ่มที่กลุ่มวัยทำงานนะคะแล้วก็ในกลุ่มที่ ในคุณแม่บ้านน่ะค่ะก็คือรับบริการได้หมดเพราะว่าเรามีการดูแลเพื่อให้ผิวสวยใสขึ้นนักศึกษาก็มีดูแลเรื่องสิวฝ้าหน้ากระอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย
ถามในส่วนแผนการตลาดบ้างค่ะหลังจากที่เปิดสาขาเนี้ยค่ะทาง marketing เองเนี่ยค่ะมีแผนการตลาดยังไงบ้างกับ APEX ที่สาขาเนี้ย
จริงๆต้องบอกว่าเราตลอดระยะเวลา 30 ปีนะครับเรามีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งสาขาเดอะมอลล์บางแคเนี่ยก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับที่เราเปิดตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะแล้วหลังจากนี้ครับเราก็มีทิศทางที่จะขยายเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในสัปดาห์หน้าก็จะมีที่เทอร์มินอลพระรามเทอร์มินอล พัทยาเนอะและหลังจากนั้นอีกในเดือนมกราเช่นเดียวกันครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็จะมีการเปิดสาขาที่เดอะมอลล์บางกะปิเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับเรามีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องจนตอนนี้ก็คือครบ50สาขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนอกเหนือจากการให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่ที่เราให้บริการมาโดยตลอดนะครับเราก็ยังมีการที่จะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มอื่นๆมากยิ่งขึ้นเพราะว่าลูกค้าเดิมๆของ APEX เนี่ยเราก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่มองว่าแบรนด์ของเราเป็นแบรนด์ที่อาจจะเข้าถึงยากเป็นแบรนด์ที่ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยเด็กๆหรือ First Jobber เนี่ยอาจจะยังเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าเรามีนวัตกรรมหัตถการต่างๆที่มันตอบโจทย์เข้ามามากขึ้นหลากหลายขึ้นให้ตรงกับวัตถุประสงค์หรือความต้องการของ New Generation ณตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยครับว่า APEX ยังคงเป็นที่หนึ่งในเรื่องของ ความงาม aesthetic นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารขยายข้อมูลหรือ communication ให้มากยิ่งขึ้นนั่นคือเรื่องของความเข้าใจจริงๆแล้ว APEX ของเราไม่ใช่เป็นแค่คลินิกเสริมความงามเนาะจริงๆแล้วเราเป็นมากกว่านั้นเรามีทั้งโรงพยาบาลศัลยกรรมนะครับของ APEX Medical Center เรามีทั้งศูนย์ Wellness นะครับเรามีทั้งคลินิกทันตกรรมของ APEX ด้วยเรามีทั้งคลินิก body นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีคลินิก Hair Center ด้วย
ใช่
เรียกง่ายว่า APEX ที่เดียวคือครบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย
จดปลายเท้า ค่ะอย่างการแข่งขันในเรื่องคลินิกความงามพวกนี้ค่ะมันมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงในตลาดยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะอะไรที่เป็นจุดแข็งของ APEX อะค่ะที่ทำให้ APEX ประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ตลอดระยะเวลา30ปี
แน่นอนครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ APEX ยังคงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับนั่นคือ ความสามารถ
ใช่ค่ะ
ของคุณหมอความรู้และความเข้าใจปัญหาของคนไข้จริงๆ APEX เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ต้องบอกได้เลยว่าคุณหมอผู้บริหารเนี่ยก็คืออาจารย์นันเนี่ยเป็นผู้นำและคิดค้นการใช้สารลดเลือนริ้วรอย เพื่อความงามและเป็นคนแรกของประเทศไทยและเป็นคนแรกของSoutheast Asia ด้วยนะครับที่มีการนำสาร Botulinum Toxin เนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าครับเพราะฉะนั้นแล้วถึงต้องบอกได้เลยว่า APEX เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวจริงๆที่เป็นที่หนึ่ง
ใช่เป็นผู้นำนวัตกรรม
เห็นบอกว่ามีรางวัลการันตีด้วยเห็นบอกว่ามีรางวัลการันตี
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ด้วย
ได้ค่ะใช่ค่ะก็คือ
ใช่
APEX จริงๆแล้วรับรางวัลหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็น รางวัล ยกกระชับหรือว่ารางวัลเรื่องผิวใสหรือว่ารางวัล ฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ต่างๆได้รับรางวัลมาตลอดค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้แล้วก็ลูกค้าสามารถแบบว่าเชื่อใจได้เลยว่ามาที่ APEX เนี่ยสวยแล้วก็ได้เจอหมอแท้เครื่องแท้ยาแท้ได้แน่นอนใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วในช่วงที่เปิดสาขาใหม่เนี้ยค่ะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆให้กับลูกค้าที่จะมาใช้บริการบ้างอะค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วตอนนี้ที่เรา คุณลูกค้าที่สนใจในเรื่อง lifting นะคะ Ulthera ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะก็จริงๆแล้วโปรโมชั่นก็จะถูกกว่าสาขาทั่วไปด้วยอยากจริงๆแล้วอยากให้สามารถแจ้งโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยไหมเอ่ยโอเคจริงๆแล้วโปรโมชั่นของเราตอนนี้จะอยู่ที่ปกติแล้วนะคะ Ulthera เนาะมันจะอยู่ที่100 ลายได้ 9,900 แต่ตอนนี้ค่ะเราขาย250ลายเลยอยู่ที่ 19,900 ใช่ค่ะอันนี้คุ้มค่ะใช่แล้วก็จริงๆแล้วก็สาขาเปิดใหม่เราก็อยากแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักเราเยอะมากขึ้นนะคะก็จะมีโปรโมชั่น เลเซอร์กำจัดขนทดลองทำซื้อ1แถม1เงี้ยค่ะใช่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วสำหรับทางช่องทางทางโซเชียลของลูกค้าคนไหนที่อยากจะติดต่อหรืออยากจะ consult อะค่ะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ครับถ้าเป็นช่องทางในการติดต่อนะครับถ้าสำหรับสาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับสามารถที่จะติดตามได้นะครับไม่ว่าจะทาง Facebook นะครับเพจAPEX Beauty นะครับเดอะมอลล์บางแคนะครับหรือถ้าอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง IG นะครับ APEX Beauty เช่นเดียวกันครับผมเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ
เบอร์โทรศัพท์โอเคเบอร์โทรศัพท์สาขาขออนุญาตแจ้งเป็นเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ0844273086ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์สาขา
เป็นเบอร์นี้ใช่ค่ะ